สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวคนโสดลัคนาราศีพฤษภทุกคนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมดูดวงความรักคนโสดให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ คลิปนี้สามารถดูได้ทั้งลัคนาและก็ราศีนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ในการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง คอมเมนต์ น่ารักน่ารักเป็นเพื่อนกันนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องเป็นค่าครูให้แม่หมอ สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือกดปุ่มคำว่าขอบคุณใต้คลิปได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะ ขอดูพลังงานของคนโสดชาวลัคนาราศีพฤษภก่อนนะ เก้าดาบ เด็กถือไม้เท้า หนึ่งไม้เท้า ชาริออต ราชาถือถ้วย เดอะซัน โอ้ มีเสน่ห์นะ เพื่อนๆ ชาวลัคนาราศีพฤษภ คุณมีเสน่ห์นะ ในเดือนเมษายนนี้ เด็กถือดาบ ห้าถ้วย เออ สี่ถ้วย ราชินีถือถ้วย สิบไม้เท้า โอ้ ความเป็นคู่ของคุณขึ้นมาตั้งแต่พลังงานเลยนะ พลังงานของชาวลัคนาราศีพฤษภ คุณเป็นคนฉลาดนะคะ เพราะว่าหนึ่งไม้เท้าแล้วก็เด็กถือไม้เท้าขึ้นมานะ ฉลาดสติปัญญาดีนะคะ คุณมีเสน่ห์นะ เดือนเมษายนเนี่ยคุณมีเสน่ห์ คุณโดดเด่นดูดีนะคะ บางคนคุณมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลนะคะ เดี๋ยวชาริออตขึ้นมา เดินทางไกลถึงขั้นไปต่างประเทศได้เลยนะคะ คุณเป็นคนเก่ง ฉลาด สติปัญญาดี แล้วก็เป็นคนที่ใจดีนะคะ เป็นคนที่แบบไม่มีพิษมีภัยกับใครอ่ะคุณนะ ใจดี มีเป็นกัลยาณมิตรกับทุกคนนะคะ แต่ถ้าใครมีพลังงานลบๆให้กับคุณ คุณก็สู้นะ คุณก็ไม่ยอมคนเหมือนกันนะคะ ถึงแม้ว่าในใจของคุณจะเป็นคนที่อ่อนโยนอ่อนหวานนะคะ ชอบช่วยเหลือผู้อื่น แต่ถ้าใครมีพลังงานลบๆใส่คุณ คุณก็ไม่ยอมเหมือนกัน คุณก็สู้เหมือนกันนะคะ คุณปกป้องตัวของคุณเอง ไม่ให้ใครเข้ามาทำร้ายคุณได้นะคะ บางคนคุณมีภาระหน้าที่ต้องรับผิดชอบอย่างหนักเหมือนกันนะ สี่ไม้เท้าขึ้นมานะคะ บางคนอาจจะมีงานเข้ามาหาคุณหลายสิ่งหลายอย่าง อันนั้นก็ดีทำ อันนี้ก็ดีทำนะคะ อันไหนก็ดีทำไปหมดนะคะ หรือ บางคนก็อาจจะมีภาระหน้าที่ต้องรับผิดชอบในเรื่องของการดูแลเอาใจใส่ครอบครัว ดูแลพ่อแม่ ดูแลญาติพี่น้องนะคะ หรือดูแลลูกก็ได้นะ บางคนคุณมีลูกนะคะ ดูแลลูกของคุณอะไรประมาณนี้นะ มีภาระหน้าที่ต้องรับผิดชอบอย่างหนักนะคะ บางคนนะ แต่คุณเป็นคนเก่งนะคะ คุณสามารถฟันฝ่าไปได้นะคะ บางคนบางครั้งคุณก็เครียดเหมือนกันนะ เครียดกับ อุปสรรคและปัญหาต่างๆที่เข้ามาในชีวิตของคุณ นะคะ บางคนก็เจอหนักเหมือนกันนะ มีแต่อุปสรรคปัญหาโน่นนี่นั่นเข้ามา ทำให้คุณเครียด บางคืนคุณก็นอนไม่หลับนะคะ แต่คุณสามารถฟันฝ่าไปได้นะ เพราะว่ามันมีไพ่ดีขึ้นมาหมดเลยนะคะ มีเดอะซันขึ้นมาอีกเนี่ย คุณสามารถฟันฝ่าไปได้อย่างสบายๆนะคะ เดอะซันคือไพ่ที่แสงสว่าง ถึงแม้ว่าคุณจะมีอุปสรรคและปัญหาเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณสามารถจัดการ คุณสามารถฟันฝ่าไปได้หมด เพราะว่าคุณเก่ง คุณฉลาดนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภบางคน คุณอาจเจอกับความรักที่มันไม่ได้ดังใจนะคะ เก้าดาบ ความรักที่มีแต่อุปสรรคและปัญหาเข้ามา ความรักที่มันทำให้คุณเครียดนะคะ เครียดกับความรัก บางคนกินไม่ได้นอนไม่หลับกับความรักที่ผ่านมานะคะ จึงทำให้คุณกลายเป็นคนที่เบื่อความรัก เลือกความรัก ใครก็ตามที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณมาล้อเล่นกับความรู้สึกของคุณ คุณไม่เอานะคะ เห็นไหม หลังจากที่คุณเจออุปสรรคและปัญหาในเรื่องของความรักที่ผ่านมาแล้ว คุณมาโฟกัส สิ่งที่อยู่ตรงหน้าของคุณ มาโฟกัสในเรื่องของการงานนะคะ คุณมีเสน่ห์นะ มีเสน่ห์มากๆเลย สี่ถ้วยเห็นไหม มีคนเข้าหาคุณแต่คุณไม่ได้สนใจใครนะ คุณไปโฟกัสในเรื่องของการงานนะคะ แต่ภายในใจของคุณ คุณคิดว่าคุณขอรอคอยคนที่จะเข้ามาเป็นคู่ของคุณจริงๆ มาเป็นคนรักที่ดีของคุณ เนื้อคู่ของคุณจริงๆเท่านั้นนะคะ ใครที่จะเข้ามาล้อเล่นกับความรู้สึกของคุณ ตัวเลือกทางเลือกอะไรต่างๆเนี่ยคุณไม่เอานะคะนี่ คุณจะรอคอยคนที่ใช่ของคุณคู่ของคุณเท่านั้น คู่ที่ จะมาอยู่เคียงข้างคุณ มีความรักที่ เป็นกัลยาณมิตรกับคุณ เป็นความรักที่ดีให้แก่กันและกันเท่านั้นนะคะ คุณรอคอยอยู่นะคะ ตอนนี้นะ นี่คือพลังงานของคุณนะ เดี๋ยวเรามาดูความรักของคุณกันนะ เดี๋ยวเรามาดูความรักของคุณกันนะ ขอดูดวงความรักคนโสดให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภหน่อยค่ะ โอ้ The Hangman ขึ้นมาใบแรกนะคะเพื่อนๆ คุณจะได้พบได้เจอคนคนนี้ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ คนคนนี้เขาเคยจบกับความรักมานะคะ แล้วก็เขาอาจจะเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายนะคะ หรืออาจจะเป็นพลังงานเก่าๆของคุณก็ได้ที่จะ ที่จะกลับมาในชีวิตของคุณก็เป็นไปได้นะคะ อาจจะเป็นแฟนเก่าภรรยาเก่าสามีเก่าๆของคุณก็ได้นะ ที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ เดี๋ยวเราค่อยมาเปิดไพ่กันไปเรื่อยๆนะ ว่าคุณจะพบเจอ คนใหม่ๆไหมนะคะ อันนี้คือพลังงานเก่าๆของคุณนะ ที่เขาจะวน ที่เขาจะกลับมาขอคืนดีคุณนะคะ The Empress ถ้าเป็นพลังงานเก่าๆที่เขาจะวนกลับมาหาคุณ คือ คนคนนี้เข้าไปไหนจากคุณไม่ได้นะ คนเก่าๆของคุณนะ ภายในถึงแม้ว่าในตอนนี้คุณกับเขาอ่ะจะจบกันไปแล้ว นิ่งกันไปแล้ว ต่างคนต่างไปอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง แต่ภายในใจของคนคนนี้ เขายังเอาคุณออกจากใจเขาไม่ได้นะ คุณยังอยู่ในใจของเขาเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะ แม่หมอไม่รู้นะว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาที่ผ่านมาจบกันแบบไหนนะคะ ไม่ว่าคุณกับเขาจะจบกันแบบไหนก็ตาม แต่พลังงานของคนคนนี้ เขายังมีคุณอยู่ในใจของเขา คุณคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่หนึ่งเดียวในใจของเขาเท่านั้นนะคะ ถ้าเขาไปมีคนอื่น หรือไปมีตัวเลือกทางเลือกก็ตาม ไม่มีใคร ที่จะมาแทนที่คุณได้เลยนะคะ จึงทำให้คนคนนี้เขาอยากจะกลับมา ขอคืนดีกับคุณ เพราะว่าคุณคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่อยู่ในใจของเขาเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น เขาลืมคุณไม่ได้นะคะ โอ้ เป็นคนที่คุณกับเขาเดิน move on ออกจากกันและกันไปแล้วนะคะ ไม่คุณเดินออกจากเขา เขาก็เดินออกจากคุณ ไพ่อาจจะสลับสับฝั่งกันได้นะคะ เดินออกจากชีวิตของกันและกันไปแล้ว แล้วก็หยุดนิ่งกันไปแล้วตอนนี้นะ ไม่ได้พูดได้คุยกันแล้วนะคะ โอ้ พลังงานของเขา ความนิ่งที่เขานิ่งอยู่ในตอนนี้นะ เขาคิดนะคะ คิดอยากจะกลับมาขอคืนดีคุณ ขอโอกาสคุณ อยากจะกลับมาลงหลักปักฐานกับคุณ อยากจะกลับมาแต่งงานกับคุณนะคะ ราชาถือถ้วย พลังงานคนคนนี้เขายังเอาคุณออกจากใจเขาไม่ได้นะคะ ในใจของเขายังมีความอ่อนไหวต่อคุณ คนคนนี้เขารักคุณนะคะ เขาจะกลับมาขอคืนดีขอโอกาสคุณอย่างแน่นอน พลังงานเก่าๆของคุณนะ หรือคนโสดชาวลัคนาราศีพฤษภบางคนคุณจะได้พบได้เจอคนใหม่ไปเลยนะ เพราะว่ามันขึ้นมาทั้งพลังงานเก่าแล้วก็ทั้งพลังงานใหม่นะคะ บางคนที่คุณคิดว่าเออคนเก่าๆไม่เอาแล้ว ฉันขอรอคอยคนใหม่ดีกว่า เป็นความรักที่ดีนะคะ ถ้าคนเก่าของคุณกับคุณไม่ใช่คู่กัน คุณจะได้พบเจอคนใหม่ๆของคุณไปเลยนะคะ แต่ถ้าบางคน ที่คุณกับคนเก่าๆของคุณเป็นคู่กัน ความสัมพันธ์ของคุณกับเขามีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันนะคะ ถ้าเป็นคู่กันนะ ถ้าไม่ใช่คู่กันก็คือจะมีพลังงานใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่ใจดีนะคะ ราชาถือถ้วยคือคนใจดี พลังงานคนใหม่ๆนี่เข้ามา เมื่อเขาเข้ามาในชีวิตของคุณ เขามองเห็นคุณค่าในตัวของคุณ เขาจะเข้ามาให้ค่าให้เกียรติคุณ ทั้งต่อหน้าและก็ลับหลังนะคะ เขาคิดว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่ไม่เหมือนใครนะคะ เขาไม่เคยพบเคยเจอผู้หญิงหรือผู้ชายที่ที่เป็นเช่นคุณมาก่อน เพราะคุณดีพร้อมนะคะ คุณดีตั้งแต่ภายในสู่ภายนอกนะคะ เมื่อเขาเห็นคุณครั้งแรกเขาก็รักคุณ ชอบคุณ นะคะ เขาถือคุณไว้ทันที เขาไม่ปล่อยนะ เขาเห็นคุณทีแรกเขาไม่ปล่อย เขาเจอแล้วคนที่จะเข้ามาเป็นแฟนเขา เป็นภรรยาเขา เป็นสามีเขา เป็นพ่อของลูกเขา เป็นแม่ของลูกเขา ที่จะอยู่เคียงข้างเขา ไปตลอดชีวิตนี่ เขาเห็นคุณแล้วเขาคิดกับคุณไปไกลถึงการที่อยากจะมาลงหลักปักฐานกับคุณนะคะ The Fool ถ้าเป็นพลังงานใหม่ๆ คนคนนี้เขาจะเข้ามามอบพลังงานความรักที่สบายใจให้กับคุณ ความรักที่แบบ คุณกับเขาจะไว้ใจกันและกันนะคะ เขาก็ไว้ใจคุณ คุณก็ไว้ใจเขานะคะ คนคนนี้เขาจะเข้ามารักคุณนะ เขาจะเข้ามาออดมาอ้อนคุณด้วย คนคนนี้นะ ดูเหมือนสุนัขตัวนี้เห็นไหม มาออดมาอ้อนคุณ มาเอาใจใส่คุณ นะคะ ราชินีถือไม้เท้า คนคนนี้เขาเป็นคนที่ขยันทำงานเก่ง แล้วก็เป็นคนที่รักคนยากนะคะ คือราชินีถือไม้เท้าคือเขาอะไม่ค่อยจะสนใจในเรื่องของความรักนะคะ เขาไปโฟกัสในเรื่องของการงาน และเขาก็คิดว่าเขาไม่อยากจะได้ ไม่อยากจะเจอเหมือนความรักที่ผ่านมาเนี่ย เขาจบกับความรักมาคนคนนี้นะ อาจจะเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายนะคะ คนใหม่ๆของคุณนี่นะ นี่ เขาจึงไปโฟกัสในเรื่องของการงาน เขาคิดว่าถ้าได้ความรักเหมือนที่ผ่านมาก็ไม่เอามันละนะคะ ขออยู่เป็นโสดแบบนี้แหละ ไปโฟกัสในการงานหาเงินดีกว่าอะไรประมาณนี้นะ แต่เมื่อคนคนนี้เขาเห็นคุณแล้ว คุณไม่เหมือนใคร นะคะ ใครก็ไม่เหมือนคุณ คุณคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่ เขาไม่เคยพบเคยเจอผู้หญิงหรือผู้ชายอะไรนะคะ ทำงานก็เก่ง มีภาวะเป็นผู้นำ รูปร่างหน้าตาก็ดูดีมีเสน่ห์ คุณดูเลอค่าดูล้ำค่า ในสายตาเขาที่สุด จึงทำให้เขาคิดว่าเจอแล้ว เจอแล้วคนที่เขาใฝ่ฝันมานาน เขาใฝ่ฝันเอาไว้ว่าเขาอยากจะได้คนรักแบบนี้แบบนี้ เขาได้เจอแล้วก็คือคุณนะคะ The Empress นะคะ ถ้าคนคนนี้เขาเห็นคุณแล้วนะคะ เขารู้จักคุณแล้วนะ เขาจะยึดติดอยู่ที่คุณ เขาจะไม่ไปไหนเลยนะ ดูแปดดาบเห็นไหม เขามัดตามัดตัวแล้วก็ยืนอยู่ตรงนี้ หยุดอยู่ตรงนี้ จะไม่ไปไหน จะหยุดอยู่ที่คุณนะคะ เจ็ดถ้วย แต่คนคนนี้ที่เขาไปโฟกัสในเรื่องของการงาน แต่เขาก็มองดูนะ เขาก็ดูก็ส่องอยู่เหมือนกันว่า เออ คนที่จะเข้ามาในชีวิตของเขาอะ แต่เขาก็ไม่เจอใครนะ เห็นไหมเขาส่อง เขาส่อง เขาไม่เจอใครเลย คนที่เขาใฝ่ฝัน คนที่เขาอยากจะได้มาเป็นคู่ชีวิตของเขา เขาไม่เจอใครเลยนะ จนกระทั่งเขาได้มาเจอคุณเนี่ย The Empress นะคะ เจอแล้วใช่แล้วนี่แหละ หยุดทันทีไม่ไปไหนนะคะนี่ โอ้ คนคนนี้นะ เมื่อเขาเห็นคุณแล้วเนี่ย เขารักคุณ นะคะ โอ้ เห็นไหม สิบถ้วยขึ้นมานะคะเพื่อนๆ คนคนนี้นะ เขาคิดกับคุณไปไกลถึงการที่จะมาลงหลักปักฐานกับคุณ อยู่ที่อำเภอคุณ ตำบลคุณ จังหวัดคุณนะคะ หรือไปลงหลักปักฐานอยู่ที่บ้านเขา พาคุณไปอยู่กับเขาเนี่ย เขาอยากจะแต่งงานกับคุณนะคะ อยากจะมีชีวิตครอบครัวที่มีความมั่นคงกับคุณ เขาคิดว่าคุณนี่แหละคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่ ถ้าเข้ามาอยู่ในชีวิตของเขาอ่ะ เขาจะมีความสุขมากๆเลยนะคะ และ และเขาก็จะทำให้คุณมีความสุขมากๆเช่นกันนะคะ สิบถ้วยคือความสุขล้นนะคะ คุณกับเขาต่างคนต่างจะเติมเต็มให้แก่กันและกันนะคะ สิ่งที่เขาขาดหาย คุณจะเติมเต็มให้กับเขา สิ่งที่คุณขาดหาย คนคนนี้ก็จะเติมเต็มให้กับคุณนะคะ เขาอยากจะมาแต่งงานกับคุณ อยากจะมีลูกกับคุณด้วย เห็นไหม เด็กๆวิ่งเล่นนะคะ อยากจะมาอยู่กับคุณอย่างมีความมั่นคง มาอยู่กับคุณอย่างมีความสุข นะคะ ดีมากๆเลย ไพ่ในคลิปนี้ของชาวลัคนาราศีพฤษภนะ ขึ้นมา สี่ไม้เท้า ขึ้นมาทั้งสิบถ้วยนะคะ การแต่งงาน บางคนชาวลัคนาราศีพฤษภบางคนคุณจะได้สละโสดนะคะเพื่อนๆนี่ นะคะ เพราะว่าสี่ไม้เท้าแล้วก็สิบถ้วยขึ้นมาแล้ว คุณจะได้สละโสดนะ คุณจะได้พบเจอคนที่ดีที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ โอ้ Wheel of Fortune ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ถ้าคุณกับเขาได้พบได้เจอกันนะไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะเพื่อนๆไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยนะคะพรหมลิขิตให้คุณกับเขาได้มาพบมาเจอกันได้วนเวียนมาบรรจบกัน เพราะว่าคุณกับเขาเป็นคนรักเก่าในอดีตชาติของกันและกันนะคะเมื่อถึงเวลาที่ใช่เวลาที่เหมาะสมเวลาที่คู่ควร สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลจะดึงดูดให้คุณกับเขาทั้งสองคนได้มาพบมาเจอกัน ได้มารักกันได้มาแต่งงานมาอยู่เคียงข้างกันนะคะ ไม่ว่าคุณกับเขาจะอยู่ห่างเหินห่างไกลกันสุดล่าฟ้าเขียวหรือ คนละทวีปซีกโลกก็ตามเมื่อถึงเวลาคุณกับเขาจะได้พบได้เจอกัน นะคะเพราะว่าคุณกับเขาเป็นคู่กันเป็นคนรักในอดีตชาติของกันและกันนะคะ หกเหรียญ หกเหรียญสำหรับนี้คือการเท่าเทียมนะคะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่ใจดีนะคะเขาเป็นคนที่ชอบทำบุญเป็นคนที่รักความยุติธรรมรักความถูกต้องนะคะดูเขาถือตราชั่งเห็นไหม ชอบทำบุญชอบสร้างบุญสร้างบารมีด้วยคนคนนี้นะ ใจดีใจบุญ ถ้าเขาเข้ามาในชีวิตของคุณคุณจะมีความสุขมากๆเลยนะคะเพราะว่าเขาเป็นคนใจดี เขาจะมาเกื้อกูลช่วยเหลือคุณ ไม่ใช่ว่าเขาช่วยเหลือคุณฝ่ายเดียวนะคุณกับเขาอ่ะ ในอนาคตถ้าได้แต่งงานอยู่ด้วยกันคุณกับเขาจะดูแลกันและกันคอยให้กำลังใจซึ่งกันและกัน คอยเติมเต็มความรักให้แก่กันและกันนะคะเขาให้คุณคุณก็ให้เขา เป็นความรักที่มีความเท่าเทียมให้แก่กันและกันนะคะโอ้คุณจะมีความสุขมากๆเลยนะคะเพื่อนๆดูตามหน้าไพ่ขึ้นมาแล้วนะ เด็กถือเหรียญ คนคนนี้เมื่อเขาเห็นคุณแล้วเขามองเห็นคุณค่าในตัวของคุณ นะคะเขาคิดว่าคุณมีค่าสำหรับเขาที่สุดคุณมีผลต่อจิตใจและร่างกายของเขาเหลือเกิน เมื่อเขาเห็นคุณแล้วเขาไม่ยอมปล่อยคุณ เขาพบเจอแล้วคนที่ดีที่สุดคนที่ใช่ที่สุดของเขา ก็คือคุณนะคะ คนคนนี้เขาอาจจะเกิดในธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะแล้วก็ ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก นะคะแล้วก็ธาตุลมตุลกุมเมถุนนะคะธาตุไฟก็มานะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะแล้วก็ คนเกิดวันศุกร์ แล้วก็คนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะ แล้วก็คนเกิดวันจันทร์ นะคะ บางคน คุณจะได้พบเจอคนคนนี้เขาอายุน้อยกว่าคุณนะ อายุน้อยกว่าคุณมากๆหรือคุณก็ได้อายุน้อยกว่าเขาไพ่อาจจะสลับกันได้นะคะ แล้วก็บางคนก็อาจจะพบเจอคนที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกันนะคะเพราะว่าแม่หมอดูพลังงานรวมนะบางคนก็เจอแตกต่างกันไปนะคะ บางคนก็จะพบเจอคนรักทางไกล บางคนก็จะพบเจอคนรัก ที่หมู่บ้านเดียวกันนะคะ เพราะว่าไพ่มันขึ้นมาหมดเลยนะคะ อันนี้แล้วแต่วาสนาแต่ละคนว่าคุณจะได้พบเจอคนทางไกลหรือทางใกล้นะคะ โอ้สิบเหรียญสิบถ้วยขึ้นมา ดีมากๆเลย เพื่อนๆดูนี่ โอ้ เลิศเลิศมากๆเลย ไพ่ในคลิปนี้ของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ คนคนนี้เมื่อเขาเข้ามาในชีวิตของคุณ เขาคิดกับคุณไปไกลจริงๆนะ ไม่ได้คิด เขาไม่ได้มาเล่นๆนะ เข้ามาจริงจังกับคุณ คิดกับคุณถึงเรื่องการแต่งงาน อยู่กับคุณถึงเรื่องการสร้างอนาคต สร้างมรดกทรัพย์สินเงินทองไปกับคุณนะคะ คนคนนี้เขาจะเข้ามาหยิบยื่นความรักที่มีความหนักแน่นมั่นคงซื่อตรงให้กับคุณ เขาจะมาอยู่เคียงข้างคุณ เขาจะรักคุณ จะคอยดูแลเอาใจใส่คุณ เขาอยากจะมีลูกน้อยกับคุณด้วยนะคะ ถ้าคนคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณบอกได้เลยว่าคุณจะสบายอกสบายใจ คุณจะมีความสุขมากๆเลยนะคะ คุณจะมีทั้งความสุขทางกาย ความสุขทางใจ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเงินทอง คุณก็จะมีเงินใช้จ่ายแบบไม่ขาดมือนะคะ คุณจะมีเงิน คุณจะมีมรดกทรัพย์สินเงินทองไปด้วยกันนะคะ สิบเหรียญนี่เงินเยอะเงินใหญ่นะคะ สิบถ้วยมีความสุขล้นอกล้นใจ แล้วก็มีเงินเยอะเงินใหญ่นี่คุณจะมีความสุขพร้อม อุดมสมบูรณ์พร้อมเพรียงนะคะ โอ้ สองถ้วยนะคะ ดีมากๆเลย คุณกับเขาเป็นคนรักเก่าในอดีตชาติของกันจริงๆนะคะเพื่อนๆ คุณจะได้พบได้เจอกัน คนคนนี้เขาจะเข้ามามอบความรักที่ดีที่สุดให้กับคุณ คุณก็จะมอบความรักที่ดีที่สุดของคุณให้กับเขาเช่นกัน เมื่อคนคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นความสัมพันธ์ที่สมัครสมานกลมเกลียวกันและกัน คุณกับเขาจะรักกัน จะมอบความรักที่โรแมนติกให้แก่กันและกัน คอยดูแลเอาใจใส่กัน ไม่ซ้ำเติมกัน คอยให้กำลังใจซึ่งกันและกัน คุณจะมอบแต่พลังงานบวกๆให้แก่กันและกันนะคะ อัศวินถือดาบ บางคนคุณจะได้พบได้เจอคนคนนี้แบบกระทันหันแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวนะคะ คุณอาจจะเดินทางไปที่ไหนสักที่หนึ่ง แล้วก็ไปพบไปเจอคนคนนี้นะคะ หกดาบเนี่ย คนคนนี้เขาพร้อมที่จะมาลงเรือลำเดียวกับคุณ พร้อมที่จะเข้ามาเป็นทองแผ่นเดียวกับคุณนะคะ ในอนาคตถ้าคนคนนี้กับคุณได้แต่งงานกันนะคะ เขาจะพายเรือให้คุณนั่ง มีลูกน้อยนั่งไปด้วยนะคะ เขาจะพาคุณท่องเที่ยว ไปฮันนีมูนกัน ไปเที่ยวกัน ไปเที่ยวสถานที่ธรรมชาติกัน นะคะ เขาจะเป็นคนที่พยายามในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เขาจะไม่ปล่อยให้คุณแห้งแล้งอ้างว้างโดดเดี่ยวเดียวดายอย่างเด็ดขาดนะคะ ถ้าเขาไปไหนเขาก็จะพาคุณไปด้วย คุณไปไหนเขาก็จะไปกับคุณนะคะ โอ้ Temperance ไพ่ดีมากๆเลย บอกได้เลยว่าไพ่ดีคลิปนี้นะ คนคนนี้เขาจะเข้ามาหยิบยื่นความรักที่มีการเติมเต็มให้กับคุณ คุณก็จะเติมเต็มให้กับเขาเนี่ย โอ้ คุณจะมีความสุขมากๆเลย ความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะ เพราะว่าไม่มีอะไร ไม่มีอุปสรรคและปัญหาอะไรที่จะเข้ามากล้ำกรายความรักของคุณกับเขาได้เลยนะคะ เพราะว่าคนคนนี้เขาเคยผ่าน ประสบการณ์การใช้ชีวิตในเรื่องของความรักมาแล้ว เหมือน คล้ายๆกับว่า เขาเจอความทุกข์ในเรื่องของความรักมาแล้วนะคะ ถ้าเขาเข้ามาในชีวิตของคุณ เขาจะไม่ให้ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะเหมือนที่เขาพบเจอมาเด็ดขาดนะคะ เขาจะให้พลังงานความรักของคุณกับเขามีแต่พลังงานความรักที่ดีๆให้แก่กันและกัน เหมือนไพ่ขึ้นมานะคะ โอ้แปดเหรียญเห็นไหมเพื่อนๆดีมากๆเลย เขาจะเข้ามาดูแลเอาใจใส่คุณเห็นไหม คุณทำอะไรทำอะไรอยู่เขาก็จะมาอยู่ข้างๆคุณ เขาจะเป็นคนที่ให้คำปรึกษาคุณ คุณทำอะไรคุณไม่เข้าใจอะไรคุณก็ถามเขานะคะ ถ้าเขาทำอะไรไม่เข้าใจเขาก็จะถามคุณ คุณจะคอยดูแลกันและกัน อยู่เคียงข้างกันตลอดไปนะคะ เห็นไหมคนคนนี้เขาจะมาคอยดูแลเอาใจใส่คุณ คุณก็จะคอยดูแลเอาใจใส่เขานะคะ โอ้เก้าแปดเหรียญแล้วก็สิบเหรียญเห็นไหมเพื่อนๆมีแต่เงินขึ้นมานะ ในอนาคตคุณกับเขาอ่ะเมื่อได้อยู่ร่วมกัน เมื่อได้แต่งงานกัน คุณกับเขาจะพากันรวยนะคะ โอ้ The Sun ขึ้นมาสรุปนะคะ ดีมากๆเลย นะคะ คุณกับเขาเป็นเนื้อคู่กันนะ The Sun คือไพ่แห่งการเป็นเนื้อคู่ คู่แท้รักแท้คนรักเก่าในอดีตชาติของกันและกันที่จะได้มาพบมาเจอกันนะคะ ถ้าคุณกับเขาได้แต่งงานกันในอนาคตชีวิตความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะ จะมีความสุข มากเลยนะคะเพื่อนๆเพราะว่า The Sun คือสว่างโลกอุปสรรคและปัญหาต่างๆไม่สามารถทำอะไรความรักความสัมพันธ์ของคุณได้เลยนะคะสว่างไสว ดวงของคุณกับเขาจะสมพงษ์กัน อยู่ด้วยกันแล้วจะพากันเจริญรุ่งเรืองมีเกียรติยศชื่อเสียงมีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณ นะคะบางคนถ้าเป็นพลังงานเก่าๆของคุณคนคนนี้เขาอยากจะเขาอยากจะกลับมาเดินหน้าในความสัมพันธ์ในครั้งนี้อยากจะกลับมาคืนดีกับคุณอยากจะมาง้อมาขอโอกาสคุณถ้าที่ผ่านมาคุณกับเขาอ่ะเคยมีปัญหาในเรื่องของ ตัวเลือกทางเลือกนะคะคนของคุณอาจจะไปดึงคนอื่นก็มีในความสัมพันธ์หรืออาจจะมีปัญหากันในเรื่องของบุคคลที่สามที่สี่ที่ห้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องเขาหรือเพื่อนฝูงเขาที่มายุ่งมาเกี่ยวในความสัมพันธ์นะคะ ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันต้องจบไป นะคะ เนี่ยคนคนนี้ เขายังลืมคุณไม่ได้นะ เขารักคุณไม่ว่าจะ ไม่ว่าคุณกับเขาจะจบในกรณีไหนก็ตาม คนคนนี้เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะ บอกได้เลยนะคะ คุณยังอยู่ในใจของเขาเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะ The Empress นะคะ คุณคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่ดีที่สุดที่เขาได้เคยพบเจอมา เขาลืมคุณไม่ได้ ลืมคุณไม่ลง ตอนนี้เขาจะกลับมาขอคืนดีคุณ กลับมาขอโอกาส กลับมาเป็นผู้ให้กับคุณนะคะ ในการกลับมาของเขาในครั้งนี้นะ เขาจะเข้ามาให้ความชัดเจนกับคุณ เขาจะไม่สนใจแล้วอุปสรรคและปัญหาต่างๆ ที่คุณกับเขามีปัญหาประเด็นกันเนี่ย เขาจะจัดการให้หมด เขาจะมาชัดเจนกับคุณ เขาจะให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะ มีแต่ความรักที่สบายอกสบายใจ ความรักที่แบบ เขาจะเข้ามาเติมเต็มให้กับคุณ มาเยียวยาหัวใจคุณ และเขาก็จะมาอยู่เคียงข้างคุณตลอดไป จะมอบความรักที่มีความหนักแน่นมั่นคงซื่อตรงให้กับคุณ นะคะ จะมาหยุดอยู่ที่คุณแปดดาบ หยุดอยู่ที่คุณ จะอยู่เคียงข้างคุณแบบนี้ตลอดไป นะคะ บางคนความสัมพันธ์ในครั้งนี้คุณได้พบได้เจอกันแล้วนะ ได้พูดคุยกันแล้วตอนนี้นะ เพราะว่ามีไพ่แห่งการพูดคุยขึ้นมา คุณกับเขาพูดคุยศึกษาดูใจกันแล้วตอนนี้นะ ถ้าคนคนนี้เขาเป็นคู่ของคุณ เป็นเนื้อคู่ของคุณ เป็นคู่แท้ของคุณ ในอนาคต คุณกับเขาจะได้แต่งงานกันนะคะ หรือบางคนที่คุณยังไม่ได้พบตอนนี้นะ ฉันยังไม่ได้เจอเลยนะคะ คุณจะได้เจอเมื่อถึงเวลานะคะ Wheel of Fortune ขึ้นมาเมื่อถึงเวลา เมื่อถึงเวลาที่ใช่ เวลาที่เหมาะสม เวลาที่คู่ควร ไม่ว่าเนื้อคู่ของคุณคนนี้จะอยู่ที่ไหนก็ตาม จะอยู่ต่างถิ่นต่างแดน อยู่คนละทวีปซีกโลกกับคุณก็ตาม หรือเขาจะอยู่ที่ไหนก็ตาม คุณกับเขาจะต้องได้มาพบมาเจอกันอย่างแน่นอน เมื่อถึงเวลานะคะ อาจจะช้าหน่อยนะคะเพื่อนๆ ช้าหน่อย ช้าๆได้พร้าเล่มงาม คนคนนี้เป็นคู่ของคุณ เนื้อคู่ของคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจในการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง คอมเมนต์ น่ารักน่ารักเป็นเพื่อนกันนะคะ สวัสดีค่ะ